สงบร่มเย็นบนเจดีย์สวย พ่อรวยร้อยคนตรงนี้ ทุกคนมาขอความมั่งมี แต่ลูกคนนี้มาขอคนรัก เธอ
สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้พามาดู นิสสันนาวาร่านะครับ NP สามร้อย ก็คันนี้มาจากกทมเลยนะครับ เดิมคันนี้เป็นงานแก้นะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าคันนี้เปลี่ยนของเยอะ ผมก็เลย นับเป็นงานติดใหม่ดีกว่าอ่ารถคันนี้ระบบไฟเนี่ยจะเหมือนกับ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับ ถ้าใครจะทำเครื่องเสียงเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องระบบไฟเหมือนกัน อ่าเพราะว่าเขามีตัวเช็คชาร์จมา เช็คชาร์จตรงขั้วลบเหมือนกับ Isuzu เลยครับ ก็เรื่องใส่กาวนะก็ ควรจะต้องมีทำเพิ่มนะฮะ ส่วนจะจุดตรงไหนตรงไหนก็ ดูร้านที่เขาติดตั้งแล้วกันครับ คันนี้นะลูกค้าตั้งโจทย์มาว่า ชอบฟังเบสเพลงแบบว่าลูกทุ่งนุ่มๆลอยๆเบสลากยาวก็คือเบสเบสนุ่มนะฮะทางยาว นะฮะมาดูรายละเอียดกัน ปกติรถคันนี้จริงๆมันต้องทำเป็นตู้เปิดอะตามตามโจทย์ของลูกค้าเลยอะพอดีว่าลูกค้าเนี่ยคันนี้ อ่าเขาอยากได้ตู้เป็นงานโชว์แต่อยากให้เสียงมันเหมือนตู้เปิดนะฮะเราก็จะทำไปตามโจทย์ของลูกค้านะครับ ก็มาเริ่มกันต้นที่ชุดฟิวหน้ารถนะครับของต้องมีนะฮะ แล้วก็ลำโพงหน้ารถ ลำโพงหน้ารถคันนี้ใส่เป็นลำโพงแปดนิ้วนะครับ ก็ติดตั้งซ่อนสวยงามอ่าไม่เห็นโดนน้ำได้นะครับมีผ้ากันน้ำให้นะครับ ก็ส่วนแผงประตู คันนี้ก็จะใส่เป็นลำโพงแปดนิ้วนะแปดนิ้ว เสียงออกมาได้เต็มๆเหมือนกับ ดีแม็ก เลย ดีแม็ก เลยนะฮะ All New ดีแม็ก อ่ะ ก็ปั้นเสียงแหลมใส่ตรงนี้นะฮะ ส่วนงานด้านหน้าคันนี้ก็จะมีเปลี่ยน ใส่จอ ใส่จอ Android นะฮะเก้านิ้วแล้วก็ ปั้นชุดคอนโซลเป อันนี้ขึ้นมาใหม่นะฮะ อ่าปกติรถรุ่นนี้มันไม่มีช่องใส่ปีสำเร็จขายแล้วก็เวลาติดเครื่องเสียงส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะอ่าปีไปติดไว้ตรงด้านตรงนู้นใช่ไหมฮะ อันนี้ผมปั้นไปให้ใหม่นะจะได้สะดวกในการปรับแต่งส่วนที่จุดบุหรี่ก็ยังยังอยู่เหมือนเดิม นะฮะ ส่วนงานด้านหลัง งานด้านหลัง ครับอันนี้ก็จะมี ติดตั้งแผ่นแดมนะฮะด้านล่าง แผ่นแดมด้านล่างแล้วก็แผงหลังขึ้นไปแบบเต็มระบบเลยแหละครับ ส่วนแผงประตูก็มีแดมประตูด้วยนะครับมีแดมประตูด้วยนะฮะ ก็ คันนี้มองไปเนี่ยมันจะเหมือนกับ เพื่อนๆอาจจะคุ้นชินกับตู้ฟาดนะครับแต่คันนี้ไม่ใช่ตู้ฟาดนะฮะอันนี้ผมออกแบบด้วยโปรแกรมแล้วเนี่ยคันนี้จะเป็นตู้ bandpass order สามนะครับ ออเดอร์สามเพียงแต่ว่าเอาทรงเหมือนเฉยๆเพราะหนึ่งลูกค้าเนี่ย ไม่ได้ฟังเบสแบบหนักหน่วงอ่าชอบเบสแบบนุ่มลอยเบสลากยาวนะครับเบสคางอ่ะ แล้วก็ ตู้ฟาดเนี่ยบุคลิกของตู้ฟาดจริงๆอ่ะมันจะเบสมันจะกระแทก นะฮะเบสเบสดังมันอ่ะว่างั้นเถอะ แต่ลูกค้าคันนี้เขาไม่ไม่ฟังแนวนั้นนะ ผมก็เลยต้อง ปรับตู้ใหม่แต่ทรงเนี่ยมันต้องเป็นทรงแบบนี้เพราะไม่เหตุผลก็คือว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวตู้เนี่ยมันจะยื่นออกมาเยอะคันนี้จะยื่นออกมาจากของเดิมเนี่ยแค่สองนิ้วนะครับถ้ารถคันนี้รถเพื่อนๆคันนี้ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ลองลองวัดดูก็ได้ครับ จะยื่นจากตรงตำแหน่งเดิมมาเลยนะครับสองนิ้ว ส่วนสูงความสูงเนี่ย อันนี้ใบนี้จะสูงอยู่ที่สิบสองนิ้วครึ่งครับ ความสูงของตู้นะครับ ก็รถรุ่นนี้มันแคบอยู่แล้ว นะ ดูภาพรวมมันแคบนะ มันแทบกับรถรุ่นอื่นผมผมเคยพูดในคลิปที่แล้วว่าเอ่อนาวาร่าเนี่ยมันทำเครื่องเสียงได้หลังดังแรงเท่ากับ ดี แม็กซ์ Vigo ไม่ได้นะครับไม่ได้แต่ถ้าจะให้ทำได้หนึ่งก็ต้องมีนั่งลำบากนะ คือคือก็จะนั่งลำบากไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่นทำให้แรงเท่าเขาได้ครับก็จะมีอีกสูตรหนึ่ง ส่วนคันนี้ มันไม่ได้เป็นตู้ฟาดนะฮะ สังเกตได้ถ้าไปย้อนดูคลิปของผมเนี่ยพวกตู้ฟาดทั้งหลายแหล่ของผมเนี่ยตรง pot เนี่ยมันจะใหญ่มโหฬารนะฮะอันนี้จะไม่ไม่ใหญ่ ก็ส่วนด้านหลังก็มีงานติดตั้งก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกนะฮะ บนระบายความร้อนด้านหลังเสียงกลางด้านหลังเนี่ยจะเป็นของเก่าของรถคันนี้ เหลือใช้อยู่แค่คู่เดียวเองที่เหลือเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ
หอบใจโซโซ มาวัดตะกอกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้ว ใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์มัน สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
โอเค สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ นะครับ ก็ ช่องทางทาง Facebook ก็ติดต่อที่ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์เลยนะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนช่องทางใน YouTube ก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้สวัสดีครับ
ลูกแน่